สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ค่ะ ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีเมถุน หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีเมถุน ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะ การทำนายครั้งนี้ค่ะจะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทาง แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วค่ะ ยังไงแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวจะดีกว่า แล้วก็สามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ at at tarot by Luktan เลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีเมถุนจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Page of Wands ค่ะ The Emperor นะคะ Nine of Wands Page of Pentacles ค่ะ Eight of Cups นะคะ Nine of Pentacles ค่ะ Queen of Swords The Devil Ace of Cups และใบสรุปสุดท้ายของคุณเป็น The Empress นะคะ เดือนนี้ลูกตาลมองว่านะคะ คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาค่ะ มีโอกาสดีๆยื่นเข้ามานะคะ ใครที่รองานมีโอกาสได้งานนะ มีโอกาสที่จะลงทุนนะคะ มีโอกาสในการทำอะไรใหม่ๆค่ะ แต่สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็คือเรื่องการเงินของคุณค่ะ แล้วก็เรื่องของความรักค่ะ บางคนอาจจะมีรักซ้อนรักสามเศร้าเข้ามาได้เหมือนกันนะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ Ace of Cups The Devil แล้วก็ Queen of Swords ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณมีโอกาสที่จะตัดสินใจค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีงานที่เข้ามาเป็นพันธนาการสำหรับคุณเลยค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะค่อยๆมีเวลานะ อาจจะมีความเครียดวิตกกังวลค่อนข้างสูงค่ะ คุณอาจจะรับผิดชอบอะไรใหญ่ๆนะคะ หรือว่าต้องมีอำนาจในการตัดสินใจทำอะไรเนี่ยก็ต้องจริงจังซีเรียสนะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ บางครั้งอ่ะคุณอาจจะเหวี่ยงวีนได้ง่ายด้วยความเครียดวิตกกังวลที่เข้ามานะคะ แล้วก็มันเหมือนทุกอย่างมันเร่งรีบไปหมดงานเป็นพันธนาการคุณต้องรีบตัดสินใจอะค่ะ Queen of Swords ขึ้นมาเนี่ยคุณใช้ความเก่งความฉลาดของคุณสามารถจัดการมันได้อยู่แล้ว แต่ว่าต้องระวังเรื่องของเอ่อการคำพูดเรื่องระวังของการสื่อสารเนาะ บางทีเวลาที่เราอยากทำงานให้มันเสร็จเร็วๆอะค่ะ คนที่ไม่เข้าใจเราอะค่ะ เขาอาจจะมองว่าเราเอาแต่สั่งหรือว่าใช้อำนาจเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ ต้องระมัดระวังด้วย แต่จริงๆแล้วแต่มองว่าคุณเองอะค่ะ เหมือนรับผิดชอบเยอะ บางครั้งมันต้องรีบทำรีบตัดสินใจเนี่ยต้องระวังไว้ด้วยนะคะ เพราะคนแบบไม่รู้จักกันก็อาจจะเข้าใจผิดได้นะคะ ตัวของ Ace of Cups ขึ้นมาค่ะ Page of Wands แล้วก็ Page of Pentacles ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่ามีโอกาสใหม่ๆเริ่มต้นขึ้นได้นะ ใครที่กำลังรองานใหม่นะคะ คุณอาจจะได้งานใหม่ได้นะ เป็นงานอะไรที่คุณนะคะ จะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ไพ่เป็นไพ่เด็กเนาะ มันบ่งบอกว่าสิ่งที่ เราไปเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่เรายังขาดเรื่องของประสบการณ์ค่ะแต่จริงๆอ่ะคุณมีโอกาสที่จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ support สนับสนุนนะคะแต่ว่าคนที่มาช่วยคุณเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังซีเรียสนิดนึงนะคะ Queen of Wands The Emperor เนี่ยดูเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งนะคะเขาอ่ะไม่ว่าเจ้านายจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะจะดูค่อนข้างดุนิดนึงนะแต่อยากให้มองว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่สอนสั่งเนาะหรือว่าเจ้านายใหม่เข้ามาเนี่ยเขาจริงจังซีเรียสก็จริงแต่ว่าถ้าเราอะค่ะตั้งใจที่จะเรียนรู้อะค่ะไม่ชิลเกินไปนะคะก็จะมีโอกาสที่จะเรียนรู้จากเขาได้ง่ายนะคะตัวของ Eight of Cups ขึ้นมาค่ะลูกตาลมองว่าเดือนนี้คุณมีโอกาสในการโยกย้ายบางคนเนี่ยอาจจะย้ายสาขานะคะย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะคะหรือว่าในตาม passion ของเรานะคะบางคนเนี่ยมี passion ที่เราอยากจะอยากโยกย้ายอะค่ะเหมือนกับเราเราย้ายไปเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าเราทำที่เดิมไม่ได้นะแต่เหมือนเราอะต้องการที่จะแบบก้าวกระโดดไปอีกมุมหนึ่งอะค่ะบางคนอาจจะมีโอกาสในการย้ายไปเป็นหัวหน้าคนนะคะต้องใช้ skill ต้องใช้ทักษะอะไรหลากหลายนะคะตัวของ Nine Pentacles ขึ้นมาเนี่ยแต่มองว่าเดือนนี้คุณมีโอกาสเนี่ยอยากให้คุณลองไปชมนกชมนายบ้างนะคะ release ความเครียดของคุณลงไปนะคะเดือนนี้ตาลมองว่าคุณเองอาจจะใช้เงินไปกับกิเลสตัณหาต่างๆเนาะหรือว่าการบำรุงบำเรอตัวเองไว้ค่อนข้างเยอะนะคะก็ระมัดระวังไว้นิดนึงค่ะการให้รางวัลตัวเองมันทำได้แต่คุณเองต้องมองไปในระยะไกลด้วยเนาะว่าในอนาคตมันจะไม่เดือดร้อนสำหรับคุณนะคะใบสุดท้ายของคุณเป็น The Empress ค่ะลูกตาลมองว่าไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรนะคะมันก็ประสบความสำเร็จงอกเงยได้นะคะในเรื่องของการงานเนี่ยตาลมองว่ามีโอกาสที่จะมีผู้ใหญ่ support สนับสนุนหรือว่าถ้าคุณเป็นเจ้านายเองอ่ะคุณก็สามารถ control ทุกอย่างได้คุณมีทั้งความเก่งความฉลาดมีอำนาจด้วยนะคะสิ่งสำคัญคืออย่าลืมที่จะ control เรื่องของอารมณ์ไม่อย่างนั้นนะคนอื่นเขาอาจจะมองเราผิดได้อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ The Empress ขึ้นมาเนี่ยตามองว่าสุดท้ายคุณ control ทุกอย่างได้และทุกอย่างไปได้ดีค่ะในมุมของการเงินอย่างที่บอกว่าระวังเรื่องของหนี้สินระวังเรื่องของการใช้เงินเกินตัวนะคะวันนี้มันไม่เป็นไรไงเพราะเงินมันเข้ามาแต่ว่าต้องมองไปในระยะไกลด้วยนะคะเพราะเราอาจจะต้องดูแลหลายคนนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ในมุมของการเรียนนะคะเดือนนี้พี่ตาลมองว่ามีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆค่ะมีโอกาสในการเรียนพิเศษหาข้อมูลทักษะอะไรเพิ่มเติมนะคะบางคนอาจจะมีโอกาสในการโยกย้ายนะคะย้ายคณะก็ได้นะหรือว่าจะเป็นการย้ายมหาลัยย้ายย้ายโรงเรียนก็ได้เหมือนกันค่ะ Eight of Cups เนี่ยบ่งบอกว่าการย้ายครั้งนี้มันไม่ได้ย้ายเพราะว่าเราทำไม่ได้นะแต่เป็นการย้ายตาม passion ของเราเองนะคะเดือนนี้พี่ตามองว่าค่ะเราจะมีโอกาสในการเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเรียนรู้รับผิดชอบอะไรมากขึ้นหรือบางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เป็นหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าแก๊งเนาะ <laughs> present งานอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำได้เราสามารถทำได้ค่ะเรามี passion มีความตั้งใจอะไรดีอยู่แล้วนะคะ Devil ที่ขึ้นมาก็ต้องระวังนิดนึงนะคะในมุมของการเรียนนะคะมีอาจจะมีการชักจูงไปในทางที่ผิดหรือว่าอ่านหนังสือมันดูแบบว่าออกไปกันคนละแนวอะค่ะต้องกลับมาปรึกษาผู้ใหญ่นะคะปรึกษาอาจารย์ที่เป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะก็ ครูดุนิดนึง แต่ว่าพี่ตามองว่าถ้าเราหันหน้าไปคุยกับเขาอะค่ะ เขาจะไกด์เราได้อย่างดีนะคะ เราจะได้ไปในทิศทางที่ถูกนะคะ Devil ในอีกมุมนึงเนี่ย ถ้าไม่ได้เรียนหนักมากนะ มีอีกมุมนึงคืออาจจะติดเกมก็ได้นะคะ ติดหรือติดอะไรสักอย่างนึง ติดเพื่อนติดเกมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องระวัง ถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ค่ะ พี่ตามองว่า Nine of Pentacles แล้วก็ The Empress ขึ้นมาเนี่ย ยังไงคะแนนออกมาค่อนข้างดีนะคะ ขอให้เรามุ่งมั่นตั้งใจค่ะ มันมาจากความพยายามของเรานะคะ ความสำเร็จครั้งนี้ค่ะ มันมาจากความมั่นใจ ความตั้งใจ ความพยายามของเรานะคะ อย่าลืมที่จะ balance เรื่องการอ่านหนังสือ แล้วก็เวลาในการพักผ่อนไว้ด้วยนะคะ ก็จะทำให้การเรียนของเราค่ะ move ไปได้นะ พี่ตามมองว่าเดือนนี้มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ถึงจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าสุดท้ายค่ะ คะแนนออกมาดีแน่นอนนะคะ ในด้านความรักค่ะ คนโสดเดือนนี้มีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ เขาคนนั้นนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร หรือว่าจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็มีโอกาสในการเป็นไปได้นะคะ เดือนนี้เนี่ยระมัดระวังนิดนึงคนเข้ามาเนี่ยค่ะ Devil ขึ้นมาอยู่นะ ต้องระวังในภาวะในการเป็นรักซ้อน บางคนถ้าเราไม่รู้เนี่ยไม่เป็นไรนะ ถ้ารู้ว่าไหนนะอยากให้เดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะเหมือนเป็นบาปติดตัวเรากันไปนะคะ Devil ขึ้นมาเนี่ยคือตามองว่าบางครั้งเราเป็นอาจจะเป็นความลุ่มหลงหรือว่ารักเข้ามาค่ะ อย่าเพิ่งรีบกระโดดไปในความรัก ที่ตามองว่าตั้งสติอะค่ะ เพราะจริงๆแล้วอะตัวของ Nine of Pentacles ขึ้นมามันบ่งบอกว่าเราอะสดสวยเลยมากนะ มีความมีความแบบดูแลตัวเอง มีความที่แบบสวยงาม มีความที่แบบเราแบบว่าแฮปปี้กับชีวิตโสดของเราอยู่เหมือนกันนะ ฉะนั้นใครเข้ามาค่ะ ไม่ต้องรีบกระโดดเข้าไปในเรื่องของความสัมพันธ์มากนักก็ได้นะคะ Devil ขึ้นมาเนี่ยอยากให้เช็คในเรื่องของการความสัมพันธ์ระหว่างเขากับว่ามีใครอยู่ในความสัมพันธ์แล้วหรือยังนะคะ Eight of Cups อะค่ะขึ้นมาเนาะพี่ตามมองว่าอาจจะเจอรักเป็นทางไกลก็ได้ หรือว่าเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้เหมือนกันนะ มีโอกาสลักษณะนั้นได้นะคะ ก็มีโอกาสดีๆเข้ามาค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ในมุมของคนมีคู่นะคะ เดือนนี้ค่ะ Queen of Swords แล้วก็ Devil ขึ้นมานะคะ คุณกับคนรักของคุณนะคะ อาจจะมีปัญหากันได้เนาะ บางคนเนี่ยอาจจะมีมือที่สามเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือบางคนเนี่ยช่วงนี้คุณอาจจะติดกันเกินไป หรือว่าควบคุมคนรักของคุณมากเกินไป หรือคนรักควบคุมคุณก็ได้เหมือนกันเนาะ มันทำให้แบบว่าเป็นพันธนาการต่อกันนะคะ มันเหมือนไปไหนไม่ได้ หรือว่าหมกมุ่นกันเกินไปนะ มันหมายถึงว่าโฟกัสที่เยอะกันเยอะเกินไปอะค่ะ คอยจับผิดกันเป็นพิเศษเลยนะคะ เดือนนี้จริงๆแล้วค่ะ Ace of Cups ขึ้นมา แล้วก็ Page of Wands ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นได้ค่ะ คุณมีโอกาสในการปรับความเข้าใจนะคะ มีโอกาสในการเริ่มต้นกันใหม่ได้ค่ะ Ace of เอ่อ Cup ขึ้นมาเนี่ย บางคู่เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ใครที่ไม่ใช่ตามองว่ามันจะถึงเวลาที่เขาอาจจะเดินออกจากไปค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบยังเป็นคู่กันอยู่เนาะ บางครั้งเนี่ยคนรักของคุณอาจจะต้องเป็นการที่แบบเหมือนเขาอยู่ห่างไกล หรือว่าไม่ได้เจอกัน บางคนเนี่ยอาจจะมีการที่แบบย้ายที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันอาจจะทำให้เอฟเฟกต์กับเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณได้กลายเป็นรักทางไกลไปนะคะ ใน The Emperor Nine of Wands แล้วก็ Page of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ตามมองว่าจะมีการกลับมาง้อคืนดีกันนะ แต่ว่าบางครั้งอะค่ะ The Emperor บ่งบอกว่าเราอาจจะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มี take action ขึ้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็หยิบยื่นความรักนะคะ หยิบยื่นในสิ่งที่ดีๆอะค่ะ ให้กันมากขึ้นได้นะคะ Nine of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณมีความชิลในเรื่องของความสัมพันธ์นะ บางครั้งอะค่ะ Nine of Pentacles เนี่ยในข้อดีของเขาเนี่ยก็คือเป็นคนที่แบบมีความสุขในตัวเอง หรือว่าไม่มีเขาจริงๆเราก็อยู่ได้ แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งอะค่ะ ถ้าในคนที่มีคู่นะ คนที่มีความรัก บางครั้งเราโฟกัสที่ตัวเราเองมากเกินไปหรือเปล่า เราเราลืมที่จะใส่ใจดูแลคนของเราหรือเปล่าคะ The Empress ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้ค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการมีลูกมีบุตรนะ หรือว่าความรักของคุณนะคะ บางคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบเป็นคู่กันเนี่ย เดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องมือที่สาม หรือประเด็นปัญหาอะไรต่างๆกันค่ะ คุณก็มีโอกาสในการกลับมาเคลียร์ความสัมพันธ์กันได้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณยังไปได้อยู่ค่ะ The Empress ขึ้นมานะคะ ยังมีความสุข ยังมีความรักนะคะ กลับมาใส่ใจกันมากขึ้นค่ะสำหรับคนมีคู่ ด้านสุขภาพนะคะ เดือนนี้อยากให้ระมัดระวังนะคะ Devil ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นภาวะที่เป็นโรคเรื้อรัง หรือว่ามีการติดเชื้ออะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้นะคะ ตัวของ Queen of Swords บ่งบอกถึงการที่คุณนะคะมีเรื่องปัญหาเรื่องของสุขภาพจากความเครียดนะคะ ความเครียดวิตกกังวลเนี่ยมันอาจจะทำให้ส่งผลให้ร่างกายของคุณรวนได้นะคะ บางคนคิดว่าเครียดอ่ะมันเป็นเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ตามมองว่ามันอาจจะไปส่งผลเรื่องของความดัน หรือว่าบางคนเนี่ยร้ายแรงที่สุดอะเลือดเส้นเลือดในสมองแตกมันก็มีมาแล้วเนาะสำหรับความคนที่เครียดมากเกินไปค่ะ เดือนนี้จริงๆถ้าถ้ามีโอกาสนะตาลอยากให้ไปแบบอยู่สัมผัสกับธรรมชาติบ้างนะคะ บางคนสวนหน้าบ้านก็ได้ค่ะ หรือว่าสวนสาธารณะมีโอกาสเดินบ้าง หรือว่าอย่างน้อยที่สุดอะค่ะแบบเหมือนกับเดินทางบ้าง แต่ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ ถ้าคุณแบบเดินทางไปไหนไม่ได้อย่างน้อยแบบขับรถแบบรถยนต์นะคะ วนๆในในแอเรียให้คุณอะปรับเปลี่ยนอิริยาบถแบบมีการเดินทางบ้าง มันจะทำให้คุณรีแลกซ์มากขึ้นนะคะ แล้วก็เดือนนี้มีโอกาสในการตั้งครรภ์ค่ะ แต่ว่าสิ่งสำคัญนะคะ ก็คืออย่าเครียดมากเกินไป เดี๋ยวไปกระทบลูกในครรภ์ได้นะคะสำหรับเดือนนี้ ในส่วนของการทำบุญ เดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญเกี่ยวกับแม่และเด็ก แล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่เป็นการเสริมบุญให้กับคุณค่ะ บริจาคให้กับคนที่มีพันธนาการนะคะ จะเป็นการที่ ผู้ป่วยที่ติดเตียงก็ได้ หรือว่าคนที่ตอนนี้เขามีคนที่แบบติดโรงพยาบาลสนามอะไรต่างๆเนี่ย หรือจะเป็นพวกทัณฑสถานต่างๆนะคะ หรือว่าศูนย์พักพิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นโอกาสที่ดีในการเสริมบุญให้กับคุณ แต่อย่างที่บอกมาตลอดเนาะว่าทำบุญแล้วจริงๆอะทำบุญเท่าไหร่ ทำบุญที่ไหน ทำบุญอย่างไรเนี่ย มันได้หมด ขอให้เราค่ะทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ